สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอจอมอนิเตอร์ Ultrawide นะครับ เป็นจอ Ultrawide ยี่ห้อ แอล จี นะครับ หลายคนอาจจะมองอยู่ว่าจอ Ultrawide เนี่ยมันเอาไปใช้อะไรได้ มันจะใช้กับการทำงานของเพื่อนๆได้ยังไงนะครับ อันดับแรกก็คือสามารถเอาไว้ดูหนังในอัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า นะครับ แบบไม่มีขอบบนขอบล่างนะครับ ทีนี้ นอกจากเอาไว้ดูหนังแล้วผมได้ซื้อมาเอาไว้ ในงานของผมก็คือการเขียนโปรแกรมนะครับ การเขียนโปรแกรมนี้หลายคนอาจจะใช้สองจอนะครับ จอซ้ายจอขวานะครับ ส่วนตัวผมแล้วการใช้สองจอนี่ ลำบากกับผมไปนิดนึงครับ เพราะว่ามันต้องมันต้องหันหันคอหัน หันหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องซื้อทีเดียวสองจอนะครับ เพื่อที่จะให้มันมีขนาดจอที่เท่ากันนะครับ ผมเลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มาเป็น แอล จี 34 นิ้ว Ultrawide นะครับ ไม่เป็นจอโค้งนะฮะ เพราะว่า ผมไม่ถนัดจอโค้งนะครับผม นี่จะเป็นตัวนี้ สามสิบสี่ ดับเบิลยู เค หกห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ ไม่ใช่จอเคิร์ฟนะครับ การแสดงผล สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แนวแนวนอนเนี่ยจะกว้างกว่าจอ Full เอช ดี ปกตินะครับ แต่แนวตั้งเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับ Full เอช ดี ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ว่ามันดียังไงครับ เอาละ ผมจะรีวิวในงานของผมนะครับ ใช้ในงานของผมเองก็คือการเขียนโปรแกรมครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา Visual Storm ขึ้นมา นี่ เห็นไหมครับ มันจะได้จอซ้ายแล้วก็ Android จอขวา นะครับ นี่สามารถเขียนโปรแกรมข้างซ้ายแล้วแถมมีแถบเมนูให้ด้วย มีแถบเมนู โฟลเดอร์ให้ด้วย สำหรับการเขียนโปรแกรมก็ค่อนข้างจะ ดี อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนเขียนเว็บไซต์นะครับว่า มันช่วยให้คนเขียนเว็บไซต์สะดวกขึ้นกว่าใช้สองจออย่างไรก็คือ เราสามารถจะเอา เว็บไซต์เนี่ยครับ ขึ้นมา เว็บไซต์ที่เราพัฒนาขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ เราสามารถจะ debug ข้างซ้ายเออข้างขวานะครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมข้างซ้ายไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาขยับจอข้ามไปข้ามมาระหว่างสองจอนะครับ สามารถ debug ได้เลยกด เอฟ สิบสอง เอ้ย วันนี้กด เอฟ สิบสอง นะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้จอมันเล็กไปหน่อยแล้วก็สามารถขยับได้เห็นไหมครับ พื้นที่ในการเขียนโปรแกรมของเรานั้นมันไม่เยอะหรอกครับ นี่ครับ พอนี้ก็จะสามารถเขียนโปรแกรมได้ละเห็นไหมครับ เราต้องการพื้นที่เพียงเท่านี้นะ และเราก็ สามารถจะ debug ไปได้ด้วย นี่เห็นไหม อันนี้ขนาดหน้าจอ ทั่วไปแล้วก็ debug ตรงนี้ ครับเปิดโหมด debug ตรงนี้นะครับง่ายไหมครับจอเดียวจบนะครับผม สำหรับ Android Android ก็จะใหญ่หน่อย Android เราก็จะ หาเราก็เปิด Stack Overflow ไปด้วยด้วยนี่ข้างขวาเปิด Stack Overflow ข้างซ้ายเปิด Android นะครับเปิด Android Studio นะครับหรือว่าเราจะ เปิด Emu นะครับปกติแล้วจอปกติเนี่ย Emu มันจะข้ามหน้าจอไม่ได้ อันนี้คือประเด็นสำคัญของ Android นะครับ ถ้าเรามี สอง จอนะครับ เราเปิด สอง จอพร้อมกันเนี่ย ไอตัว Emulator เนี่ย เราจะหยิบหยิบหยิบข้ามหน้าจอไม่ได้ มันจะ error นะครับ ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องหยิบข้ามหน้าจอ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าจอมันใหญ่นะครับ เพราะว่าจอมันใหญ่ เราก็ เขียนไปเขียนไปแล้วก็เปิดหน้าจอนี้ข้างนี้ จัดหน้าจอนิดหนึ่ง นี่อันนี้เอาไว้เปิด Stack Overflow อันนี้เอาไว้ debug หน้าจอเห็นไหมครับนี่ย่อขนาดให้พอเหมาะแล้วก็ จัดพื้นที่ทำงานได้ นี่เหลือๆเลยครับ
มาดูจนอารักขาให้ดี
เหลือๆเลยครับดูทีวี ข้างซ้าย เล็บข้างขวาแล้วก็แถมยังมีพื้นที่ในอ่าเปิด Emulator ด้วยเห็นไหมครับแล้วก็อะไร นะครับสำหรับการรีวิวหน้าจอ Ultrawide แอล จี สามสิบสี่ นิ้วเพื่อ Programmer หรือ developer ไม่ต้องสองจออีกต่อไปนะครับ ส่วนราคาก็ผมไม่แน่ใจว่าสองจอกับจอเดียวอันไหนจะแพงกว่ากันผมว่าอันนี้ถูกสุดละนะครับถูกสุดแล้วก็ จบอะจบในหน้าจอเดียวไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับไม่ต้องหมุนจอส่วนข้อติของผมก็คือผมซื้อขนาดที่ความละเอียดต่ำไปนิดนะครับมันมีอีกอีกความละเอียดหนึ่งก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย มันจะมี อีกความละเอียดหนึ่งนะครับคือความละเอียดในด้านสูง ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆนี่แหละครับ แล้วก็ ความละเอียดในด้านกว้างก็จะสูงขึ้นสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ